สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวหนังแผ่นนะฮะเป็นช่วงแกะกล่องหนังแผ่นเลยก็คือ เรื่อง Bullet Train นะฮะเป็นหนังแอคชั่นนะครับส่งท้ายปีนี้นะฮะก็คือ มันจริงมันฉายเดือนสิงหาแล้วแต่ว่าอันนี้มันแผ่นมันเพิ่งออกนะเพิ่งออกมาเมื่อเดือนธันวาใช่ไหม เดือนที่แล้วหรือเดือนธันวาผมจำไม่ได้แล้ว นั่นแหละครับแล้วผมก็ได้ซื้อมาเป็นแบบแผ่น bluray นะลิขสิทธิ์แท้นะครับ bluray เป็นแผ่น bluray อย่างเดียวนะครับไม่ใช่แผ่น 4K นะฮะ ก็เรื่องนี้ผมไปดูในโรงมานะฮะแล้วผมติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่เขาประกาศสร้างนะว่าเฮ้ยมันเป็นหนัง ที่จะเป็น เนื้อเรื่องนะก็คืออยู่บนรถไฟ หัวกระสุนนะที่ญี่ปุ่นนะของญี่ปุ่นแล้วก็จะมีตัวละครที่เป็นนักฆ่าเนี่ย มาเจอกันนะก็คือตอนนั้นรู้คือว่าผู้กำกับคือเดวิดลิสนะฮะเดวิดลิสนี่คือ เขาเป็นผู้กำกับ อยู่ในจอห์นวิกภาคแรกมั้งแล้วก็กำกับหนังอีก2เรื่องมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะคือ 2-3 เรื่องคือ Atomic Blonde ด้วยไหมแล้วก็ Deadpool 2นะฮะแล้วก็มี Hobbs and Shaw หนังในจักรวาล Fast นะฮะ ที่ผมมองว่าทุกเรื่องมันเป็นหนังแอคชั่นที่ดู สนุกหมดนะแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมรอคอยนะว่าดูจากดาราแล้วคือดารานำเลยก็คือ แบรดพิตต์นั่นเองนะอันนี้ไม่ต้องบอกว่าเขาฝีมือแล้วก็ ชื่อเสียงนั้นโด่งดังแค่ไหนแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะบนหน้าปกนี้จะมีแอรอนเทเลอร์จอห์นสันนะจาก Kick-Ass นะฮะเรื่องนี้บอกเลยว่า เล่นขโมยซีนมากนะแล้วก็มี คนนี้ผมไม่รู้เขาชื่ออะไรนะเป็นแบบดาราเม็กซิกันนะฮะแล้วก็ ไบอันชื่ออะไรนะไบอันเฮนรี่อะไรสักอย่างเนี่ยไบอันไทลี่เฮนรี่ใช่ไหม ที่เล่นไอ หนังไออะไรนะหนังของมาเวลเขาจะเป็นฮีโร่พลังเทพเจ้าEternals แล้วก็มีฮิโรยุกิ ซาดะนะอันนี้ต้องมีแกอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นหนังญี่ปุ่นนะครับเป็นหนังฮอลลีวูดที่อยู่ในญี่ปุ่น คนนี้ เป็นดาราญี่ปุ่นที่โด่งดังมากๆอีกคนหนึ่งแล้วก็มี คนนี้นะที่เล่นเป็นไอตัวละครโชคดีอะโดมิโนในเดดพูล2นะแล้วก็มี น้องคนนี้นะฮะคนนี้คือ ไอเด็กคนนี้มันชื่ออะไรเนี่ยที่มันเล่น White House Down อะผมขอดูอนุญาตดูหน่อยนะฮะ ก็คือชื่อว่า ทิเจมี่คิง ใช่ไหม โจอี้คิงอ่ะโจอี้คิงนะอันนี้โตเป็นสาวนะอันนี้โจอี้คิงก็เล่นด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ผมดูในโรงมาแล้วชอบมากๆนะคือหนังสนุกมากเลยนะครับสนุกแล้วก็รอวันที่แผ่นจะออกนะแล้วก็ซื้อแผ่นแน่นอนเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหนังอีกเรื่องที่ผม ชอบมากๆในปีนี้นะคือ5อันดับของปีนี้ต้องมีเรื่องนี้อยู่สำหรับผมนะผมเป็นคนที่ชอบหนังมีตัวละครหลายๆตัวนะฮะแล้วก็ยิ่งเป็นหนังแอคชั่นแบบนี้แล้วถือว่าโอ้ผมแบบรอหนังแบบนี้นานๆจะมาทีนะแล้วก็ แล้วยิ่งเป็นหนังมีฟอร์มอ่ะคือ เป็นหนังที่มีดาราเยอะๆเนี่ย บอกเลยว่ามันไม่ค่อยเห็นนะคือเรื่องนี้มันดารามัน ดังๆหลายคนเนี่ยคือบอกเลยว่า คุณแทบจะคุ้นหน้าคุ้นตาทุกคนเลยแต่ส่วนมากนะ คนอื่นนะต้องรู้จักแบรดพิตต์อยู่แล้วแล้วก็ไอ้พวกเนี้ย แอรอนเทเลอร์จอห์นสันอะไรแบบนี้ฮิโรกิซานาดะแต่ไอ้คนเนี้ยผมบอกผมรู้จักมาเลยนะไอ้ เม็กซิกันเนี่ยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแผ่นลิขสิทธิ์นะเป็นแผ่นไทยนะเป็นแผ่นลิขสิทธิ์ของ บูมเมอแรงนะเป็น แบบแผ่นแบบ bluray แล้วก็มี สลิปสวมนะเป็นสลิปกระดาษให้ดูนะสลิปกระดาษก็เป็นแบบเรียบๆนะครับเป็นสลิปแบบ เรียบๆนะกระดาษก็เหมือนกับสลิปหลังๆเป็นงานหลังๆมาของ บูมแมลงนะร้านบูมก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะ ก็ artwork ของตัวกล่องก็คือว่า เป็นภาพโปสเตอร์นะเป็นเหมือนภาพโปสเตอร์หลักของหนังเลยคือเป็นภาพตัวละครนะหลายๆตัวแล้วก็มี รถไฟวิ่งนะก็คือจริงๆผมมองว่า มันถ้ามันทำได้สวยกว่านี้นะแต่ว่ามันปกนี้มันขายสุดแล้วไงคือมันมีแบทพิตแล้วก็มีดารา มันก็ โอเคนะก็โอเคก็ดูสีสันสวยดีนะครับในเรื่อง ญี่ปุ่นในเรื่องนี้มันจะดูไม่เหมือนญี่ปุ่นของจริงเท่าไหร่นะผมก็ไม่เคยไปนะแต่ว่า สีสันมันจะฉูดฉาดนะสังเกตฉากที่ ต้นเรื่องที่แบทพิตยังอยู่ยังไม่เข้ารถไฟเห็นไหมสีสันมันค่อนข้างจะแบบฉูดฉาดดูการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะอันนี้ผมชอบนะฮะมันดูแบบ ดูเหมือนหนังไซไฟดีครับสีสันจี๊ดจ๊าดนะแล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะพบกับ โอ้เบื้องหลังมาเนี่ยผมบอกตรงนะผมยังไม่ได้ดูเบื้องหลังเลยแล้วเขาก็มีให้ เยอะมาพอสมควรแล้วนะเนี่ยอะไรมั่งวะเนี่ย Easter egg The Cast งาน stunt การสร้างรถไฟ Bullet Train เบื้องหลังผมมองว่าโอเคนะฮะ แล้วก็มี Commentary นะครับของผู้กำกับ ตัวหนังนะฮะมี1แผ่นนะมีแค่1แผ่นแล้วก็มีเป็นความละเอียดของภาพนะนี้ 1080 ก็คือ Full HD นะฮะ ผมดูแล้วก็ ชัดดีนะครับชัดดี นี่นะฮะ126 นาทีนะครับเสียง มี English 5.1 ก็คือ Dolby แหละแล้วก็ DTS เสียงไทยนะครับ 5.1 Dolby ซับไทยนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าเสียงไทยเรื่องนี้ พากย์ได้สุดมากๆเลยฮะก็คือมีนักพากย์ดังๆมาหลายคนโดยเฉพาะไอ้2ตัวพี่น้องเนี่ยไอ้พี่น้อง2คนเนี้ยก็คือ ไบรอันไทรีเฮนรี่อ่ะมันเป็นส้มเขียวมันเป็นมะนาวอ่ะแล้วก็มีแอรอนเทเลอร์จอห์นสันเป็น ในเรื่องมันชื่อรหัสนักฆ่ามันคืออะไรนะส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานผมเลยว่า2คนเนี้ยขโมยซีนจริงนะแล้วก็ งานพากย์ไทยเรื่องนี้เขาพากย์ได้ ผมมองว่ามันเข้ากับหนังแบบนี้มากเลยคือเขาพากย์แบบ แสบๆคันๆแล้วก็มีการใช้คำแบบมึงกูเลยอ่ะผมพูดงี้ดีกว่าเขาพูดแบบมึงกูผมบอกเลยว่าผมชอบนะสนุกแล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะเป็นดาราแบบรับเชิญออกมาเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านในนะเป็นกรอบด้านในผมบอกเลยว่าปกด้านในจะไม่เหมือนปกด้านนอกนะคือพวกหน้านักแสดงเหมือนกันแต่ background คนละแบบอันนี้ background ด้านหลังนี่ผมนึกว่าไปเอามาจากไอ้หนัง Blade Runner นะครับสีสันแบบอย่างนี้เลยแล้วก็แต่ตัวเนี้ยกล่องด้านใน background จะเป็นแบบ ดูทึมๆหน่อยอ่ะอันนี้จริงๆอันนี้ผมก็ชอบนะฮะมันดูแบบ เรียบๆง่ายๆดีนะครับดูคลาสสิกดีฮะแล้วก็ ด้านหลังอ่ะด้านหลังเหมือนกันนะครับตัวกล่อง ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะผลิต ที่เมืองนอกใช่ไหม อันนี้เอามาจะมั่วได้นะ ราคากล่องอยู่ที่899นะครับอันนี้น่าจะเป็นแผ่นเขา import ไหมแล้วก็ เอาอันนี้มาสวมใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ ผมอาจจะมั่วก็ได้นะครับเพราะผมเห็นคุณภาพของกล่องอะ กล่องพลาสติกมันไม่รู้ว่ามันดูแบบ มันดูแข็งๆมันดูแบบหนาๆดีอ่ะ อันนี้เป็นแผ่นสกรีนแผ่นด้านในนะฮะ นี่นะครับ Bullet Train เป็นรูป แบรดพิตต์นะฮะกอดกระเป๋าสำคัญในเรื่องนะครับแล้วก็มีหน้าตาแบบแผลๆนะฮะ คือแบรดพิตต์เนี่ยมันชื่อในเรื่องคือเต่าทองนะคือ Ladybug นะอันนี้ก็เป็นเต่าทองเลยนะด้านในปกไม่มีปกหลังปกในเลยทั้งสิ้นนะครับ คืองานแผ่นอ่ะผมมองว่าธรรมดานะฮะแต่ราคาที่ผมจ่ายไปคือ899บาท ผมมองว่า ผมไม่ได้เสียดายเลยนะเพราะว่าเรื่องนี้ผมชอบมาก ผมตั้งใจจะเก็บแผ่น 4K ด้วยนะแต่ว่างบไม่ถึงนะงบไม่มีแต่ลดราคาอาจจะซื้อก็ได้นะครับเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆนะสำหรับ หนังของแบทพิตเรื่องล่าสุดนะคือ Bullet Train มันชื่อไทยว่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เลยกันนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับ